สวัสดีครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮากะกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับเนาะครับมาลุยต่อ อี พี ที่สองเลยครับ ไปครับลุยต่อนำกันครับ
หาหน่อไม้ครับ ลุยน้ำด้วยครับผม
ว่าไงนะครับ
ทำไม
ข้างไหนกัน ตรงนี้
หืม
ตรงไหน
อืมทำที่ดินไปนะเออ
ไม่ลึกครับ เอาไม่ลึก ระวังลื่น เอาสูง ต่ำต่ำนี่ครับ ไม่ต้องหนีไป
ระวังมือได้ก่อน
ระวังลื่นเด้อ
ระวังมือ
ระวังเหมือนนะ ระวัง
โอ้ เออ มันเป็น <laughs> มันเป็นอันอิหยังก็
มันลื่นเนี่ย
มันเป็นร่องมือร่องครับ
บอกแต่บอกแต่ผู้ข้างหน้าระวังมือระวังผู้ข้างหลังเด้อนะที่กล้องนะ
โอ้ตั้งหลังคือหัวซักหัวความแล้วครับพี่น้อง
นี่มาตั้งหลัง
ฮะ
ไหน
แดงแทบเลยอันบ่อยกัน มันขึ้นกอครับพี่น้องครับน้ำใหม่
ขึ้นมา
อันถ้าดึงเนี่ยบ่อยก่อนก่อนนี่ไหม
น่าจะใช่นะ
จะเอาได้ไหมนั่นน่ะ
อุ้ยก่อนอยู่ทั้งเทิงแดงจึงคืงจึงคิงอยู่ เห็นไหม คนครับพี่น้องขึ้นไปทั้งเทิง
มันสูงอยู่
แดงจึงคืงอยู่ น้ำใหม่ขึ้นกอหลายหลายเลยครับพี่น้อง
อืม
น้ำใหม่น้ำใหม่เหี่ยวน้ำใหม่ขึ้นเหี่ยวน้ำใหม่ขึ้นกอ
อืมอันนี้กันนะ
เอาเลย
ชุบอืม
อยู่ตั้งลางก็ไม่หย่อนนึง
ชุบ
อืม
นี่มีหักของ
ฮะ
อืม
ฮักเอาบ่อ๋อเกิดอยู่ตั้งคนก็มีครับ โอ้ย พี่น้องเห็นนำบ่ครับคน
อืม
อืมสวยๆครับ ไปแต่เฮ็ดหน่อไม้ หน่อไม้หนึ่งครับพี่น้อง หน่อไม้ถุงใช่ไหมจักหน่อเลยก่อน
สาม
สาม ไปไปเบิ่งกอต้นหนาน้ำกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิเป็นแบบอันเอื่อยๆเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าเมื่อคืนนอนนอนตื่นดึกนะครับเนาะ
พวกนะ พวกนอนใช่ไหม
ง่วงนอน <laughs> เมื่อคืนตื่นตีสองครับ รถออกตีสาม มาฮอดบ้านไอ้บอยไอ้ดินก็ เกือบหกโมงเช้าครับพี่น้องตีห้าครึ่งประมาณนั้นครับ ถ้าผิดพลาดหม้องใด <laughs> ก็ต้นกับพี่กรต้องขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ
ตรงนี้เราบักแก้เลยครับ น้องต้นน้องก่อนมาสับเอาทั้งทีนะพี่มันนี่เป็นนอนไง
เออ มีโทรศัพท์มาเรียก
ปูนไอ้บอยเอิ้นไปเอาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
มีแต่หน่อใหญ่ๆไอ้บอยว่า ปาด หน่อไม้แหม
สับเลยครับสับของข้างล่างเลย
แดง
ข้างบนขึ้นอีกครับเลยครับ นี่ มาทั้งผมก็ได้ตัวพี่ ข้างล่างอีกนะครับมองฟอง โอเค นั่นแล้ว <laughs> เบาก่อนเป็น สับเอาหน่อไม้ครับ เบาบอยเบาเอานะครับเบาบอยนะครับ ให้เบาต้นเบาก่อนพยายามครับ
หน่อยใหญ่
มือ สุดยอดครับพี่น้อง
โอ้ ใส่โซ่นะครับนั่น หมดแล้วพี่ครับนอข้างหลังให้ไงนอข้างหลังก็ไงกันสองนอ
ฮะ
ขอแอมแปะนี่ด้วยครับ
อือฮึ
ว่าบอยสิขอแอมแปะน้ำเพิ่นครับ ต้นก่อนครับ
ต้องดึง
ต้องดึงแล้ว
ระวังเด้อครับเขาคือว่าอยู่กอข้างหน้าก็มี
พอตั้งหนาคนนั้นมาครับ
แม่นครับกอระวังมีอยู่ด้วย
ป๊าด ตอนเนี้ยเบิ่งที่แรกคือจังบ่ปานใดบางพอเอาออกมา
มันนอนบ่ค่อยงามปานใดครับ เพิ่งเอาก่อนเอานอนนะครับ
อีกครับนอหนึ่งนอบักใหญ่หนึ่งครับ
บอกอดบอกอดมาตรวจเพิ่นเอาอยู่กอข้างๆครับ ขาดแล้วครับ
เออคนคน
ขาดแล้วแต่หนอไปไหนอ่ะ
ไอ้บอยแล้วก็เอาฟังผลนะครับเนาะคุณ
คือบ่เห็นนอแล้วครับเบาบาตัว
โลนลงตั้งล่างมาไป เข่ากลางกัว นี่ครับพอออกมาเบิ่งตั้งหลังครับ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว อืม นั่นอีกนอหนึ่งอยู่ทางในก่อน อยู่ในกอ เห็นป่ะอยู่ในกอ มองทางเราจะเห็น
อืม อืม
อันนู้นมันอยู่ สูงมาก ป่าห้องเด้อครับพี่น้องครับมืดดำปีมาแล้วตอนนั้น
อาดก่อน ที่จะนอนยังไง
มันมัน
งงามมัน
อืม หน่อใหญ่กัน
อือหือ
นี่ก้อน
ปาด
นี่นี่นี่ครับอันก้อนนึงนี่
สุดยอดครับ
ตั้งทั้ง ที่ตรงหมุนเข้ามา เล็กก็ติดบางๆ บ่พอดอกเขาก็กินเขาแน่ เอานอนเหี่ยวหน่อยบ่ นอนเหี่ยวหน่อยไปปอกใส่ถุงบ่ครับ
ครับ
โอ้เสียงหัว บาทเดียว ขาดสะบันทันแหลกเลย
คุณครับเกิดเต็มกออยู่พุ่นครับ
มีแต่นอเหี่ยวพี่น้องมีแต่นอเหี่ยวพออย่างนี้พี่น้อง
มีแต่น้อยเหี่ยวครับ
นอเล็กๆแต่ว่าไปละไปอัดถุงอะเบาต้นเบาก่อนผมว่ามันงาม
ครับ
ลองสำนีปอก ปอกเฮ็ดลงไปถุงงาม มันก็ มันก็งาม
อืม
อืม
มามาไอ้ ฟ้าห้องหึมๆแล้ว
ทำเพื่อที่ทำเพื่อคิด
ออกไปหารถแล้วครับพี่น้องฟ้าห้องหึมๆนะครับเนาะ ฝนสิตกห่ำครับ
สวัสดีครับโอนอนนั่นจ้ะ มันจะนอบอกไง
อืมยางผ่านนี่ก่อน
ไหน เอาหนึ่ง นี่ป่ะ
แม่นแม่นแม่นนี่ก่อน
ก็ตาดีแล้ว นี่ก่อน
มันอยู่ทางหลังนั่นแหละ
ครับธนัทอยู่บ่แล้วครับ
จับเลยตรงนั้นเลย
อันนี้เราก็สับผมเลย
ฮะ
มันมีแล้ว
เข้าไปแล้วนะ
อ๋อ
เอา <laughs> แม่นอยู่บ่บ่แม่นนอมันนั่นแหละ
นั่น อืม
เขาสับปลายซื่อๆ
นั่นเหรอ ขอเล่นกัน
เออเอาเลย นั่นเห็นบ่
อืม
แม่นบ่
นั่นเนี่ย
เออ
ถึงปั๊บ เดี๋ยวไปเนาะ
อืม
แข็งมันแข็งควร
อืม
ตรงนี้ก่อนจ้ะ
ฟ้าห้องมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับพุ่น
ฝนสิตกนะครับผมพี่น้อง
ฝนสิตกแล้วครับมื้อตื้อๆมาละ
มื้ออื่นจังเริ่มต้นใหม่ครับ
มื้อนี้ก็สิพากันมารถแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับก็สิมารถก่อน มื้ออื่นจั่งค่อยว่ากันครับพี่น้อง ฝนก็ สิมาห่ำ
ล็อกนี่เลย
คนก็เหงาหน่อยก่อน
ย่านมือหอดบ้าน คนกะเหย้า
<laughs> คนก็เหงา นอนนอนดึกตื่น
บ่แม่นหยังหรอกครับเพิ่น
นอน
เบาต้นเบาก่อนครับ
นอนดึกตื่นไวครับพี่น้อง
อ่าเพิ่นกลับมาแบบว่ามาแต่เช้านะครับยานเพิ่นแบบ ง่วงนอนนำนะครับ นี่พี่ดองลงไปข้างล่าง
อวยมาบ้านแล้วเด้อครับพุ่นพุ่นพุ่น
มาทำไมหัวฟูมา คนป่าพาเราหมุนป่ามาแต่ตั้งหัวบ้าน อะไรกัน
<laughs> อะ ป่าทำไมหัวฟู หัวเรานี่ไม่ใช่หัวพี่
อืม
<laughs> พุ่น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 อัน
เราก็โดนก่อน
มืดฟ้ามืดฝนมาอยู่พุ่นนะ
เขาไปใส่
กะคลิปสำหรับคลิป อี พี สองก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะกะหาหน่อไม้ออกป่ามาแล้วฝนกะเป็นไงก่อนไหลมาแล้ว <laughs> แล้วค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
เออ ครับ
บอลมันให้ เอฟ ซี
เป็นจั่งใดก่อนนอ
นอเติบ
นอเติบแต่ว่าจั่งใดนอเติบ
นอใหญ่
นอใหญ่
ใหญ่เติบ
ใหญ่เติบ <laughs> นี่ครับสรุปสรุปหน่อไม้มื้อนี้นะครับเนาะ
สองกระสอบ
สองกระสอบครับพี่น้องครับ หาซอยกันครับ มีตั้งแต่แบบ งามๆหน่อใหญ่ๆเลยครับพี่น้องมึงนี่ เราก็ได้มาสัมผัสหน่อไม้หน่อใหญ่ทางบ้านไอ้ดินไอ้บอยครับ แล้วมื้ออื่นไปเลาะไหมครับ ไอ้ก่อน ตัวอีหยังนั่นไอ้ก่อน
เอเลี่ยนป่ะนะ
ตัวอะไรนี่พี่น้องครับตัวอีหยังนี่ <laughs> โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> เอาสิมาตอดไก่ตัวนี้ก่อน <laughs> พี่กรณ์เคยเห็นไหมพี่กรณ์ ล่ากันไปกับไก่สวยๆครับ